วันที่หนึ่งถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เริ่มกันที่ คนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ ดาวที่ย้ายราศีนะคะของเดือน พฤษภาคมนะหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมก็มี ดาว ศุกร์ตัวแทนของการเงินและตัวแทนของคู่ครองคนรักคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วก็มีดาวเกต ตัวกระตุ้นกองเชียร์นะคะ ก็ย้าย ไปอยู่ในเรือนวินาศ คนโสดนะคะ อ่า อย่าไปขยายผลนะคะ เรื่องเก่าๆนะ อย่าไปขยายค่ะ นะคิดบวกเข้าไว้นะคะ มีความหวังมีกำลังใจเริ่มที่ตนเองนะเป็นประสบการณ์ชีวิต ความมั่นคง สิ่งเก่าๆจบสิ้นไป นะเกิดความมั่นคง มั่นคง ที่ตนเองนะคะ กับการมีการ หารายได้นะมีการเงิน นะก็ได้จาก ตนเองนะคะ ประสบการณ์ชีวิตนะสิ่งเก่าๆล้มลุกคลุกคลานมานะ เป็นประสบการณ์ค่ะ ชีวิตมาแล้วก็ไปไม่มีอะไรมามั่นคงแน่นอนนะคะคนเรามาพบ ก็เพื่อได้ จากกันไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่า จะผ่านพบอะไรมานะคะทั้งเพื่อน เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติ อุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยติดต่อกัน ระหว่างมิตร หรือคู่แข่งนะคะ มาแล้วก็ไปค่ะไม่มีอะไรที่แน่นอน มันไม่ผูกพันกันมั่นคง สักวันหนึ่งเราก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ รู้แจ้งสัจธรรมของความจริง ก็ ทำหน้าที่ของตนเองไปขยันค่ะถ้ายังเป็นบริวารเป็นลูกจ้างเขาอยู่ก็ จะมีโอกาส ได้งานใหม่ๆเข้ามานะได้ศึกษาเรียนรู้ก็ฐานะการเงินก็จะมั่นคง จากประสบการณ์ ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะคะ ที่เสียแล้วก็เสียไป ก็ได้เริ่มต้นใหม่ มีความหวังและกำลังใจ ลุกขึ้นใหม่นะคะ ก็จะมีคน มาเยียวยารักษาแผลใจนะก็จะได้ลาภ ลาภที่ตนเองนะคะ ล้มลุกคลุกคลานมาอันนี้ก็จะได้ลาภ จากคู่ด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นนะ จะมีความสุขความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะ คนโสดนะคะมีความหวังมีกำลังใจข่าวดีที่รอคอย ก็จะได้ เริ่มทำงานใหม่ๆค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อ่าเห็นไหม เศรษฐีมาเจอกันนะคะการเงิน อยู่ณสถานที่ห่างไกลนะคะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ งานออนไลน์ดีมากค่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เป็นเศรษฐีค่ะ เศรษฐีคนไกลนะคะ อ่า ก็ มาให้คุณค่าแก่กันนะคะ ให้ผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ เป็นนักต่อสู้ค่ะนักเดินทาง ได้รับชัยชนะ ความมั่นคงนะคะคนทางไกลค่ะนักเดินทาง ก็มาให้ลาภ กับ คนโสดชาวราศีเมษนะคะ เป็นผู้ผ่านประสบการณ์มาล้มลุกคลุกคลานมานะคะ อ่าก็เป็นคนอ่าเป็นคนหล่อคนสวยนะคะมีเสน่ห์ อันนี้ผ่านประสบการณ์มาเยอะเลยนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่นะมีพลัง มีเสน่ห์ในตัวค่ะ ก็ได้พบกับ คนที่เข้มแข็งนะคะนะพึ่งพาตนเองได้ดีนอกถิ่นเกิดเป็นนักเดินทางชัยชนะที่เขาได้มานี่ก็ได้มาจากประสบการณ์ชีวิตนะ ชีวิตต้องสู้นะคะเนี่ยเป็นเศรษฐีค่ะเศรษฐี คนไกลนะ ก็มาให้ ประโยชน์นะคะ นะกับชาวราศีเมษเนี่ย นะมาให้ลาภค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิตนะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะมีประสบการณ์ความรักมาแล้ว ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่แล้วค่ะ แนวโน้มนะคะ อ่านี่แหละนะ มา ให้ผลประโยชน์รายได้ร่วมกันค่ะ ปรารถนาสิ่งใดอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรลงมือทำนะคะได้ลาภค่ะ จะได้ลาภ ทุก ประการที่ปรารถนาเลยนะ ตนเองนะคนโสดก็มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามไม่เปิดเผยนะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรสำเร็จค่ะคนโสด นะราหู อสุรินราหูทับลัคนานะคะพยามารผู้เรืองเดชปรารถนา จะได้คู่ยศศักดิ์ตำแหน่ง ลาภยศนี่ก็จะได้ลาภนะคะ จากราหูค่ะ ลงมือทำค่ะ ไม่ว่างานก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงานผู้มีประสบการณ์ จะมีคู่ก็มีนะได้พบคู่แล้ว คู่นี้ก็เป็นเศรษฐีมีการเงินมั่นคงนะคะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ พบแล้วก็มาสนับสนุน ให้ได้มีการเงินที่มั่นคง อ่ะ ก็ได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดชเนี่ยนะก็คือชาวราศีเมษเองเลยมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะความอยากก็ ทำให้สำเร็จก็จะได้พบกับ งานเงินฐานะแล้วก็คู่นะคะอันนี้ก็จะได้ คู่ที่มีการเงิน เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งตนเองนี่ก็ได้ทำการค้า งาน ต่างถิ่นต่างประเทศนะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นสำเร็จนะนะ พอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ สำเร็จทุกประการนะคู่การเงินและ ฐานะนะคะ ราหูทับลัคนาค่ะ ราหูมาให้ลาภค่ะ เช่งค่ะชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ Forgiveness ให้อภัยค่ะอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเองไม่ใช่ที่ใครนะคะ ผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นจึงจะให้อภัย คนอื่นๆได้ค่ะ Grow เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ที่ นะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ตามประสบการณ์ Grow นะการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือการมีทั้งความรับ ผิดและก็รับชอบด้วยนะคะคือการเป็นผู้ใหญ่ ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะก็ได้การเงิน จากความรุ่งเรืองค่ะก็ได้พบ ผู้มีประสบการณ์กว่าสนับสนุนค่ะ Strength แข็งแกร่งนะคะมีพละกำลังนะคะ ผ่านมาหลายฤดูกาลแล้ว มีประสบการณ์ชีวิตค่ะ ผ่านมาหลายฤดูเหมันนะนะเข้มแข็งค่ะ เข้มแข็งนะคะกับการชีวิตได้เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ คนมีประเด็นค่ะคนโสดก็มีคู่แล้วนะคะ ราหูทับลัคนาค่ะได้ลาภจากราหูค่ะ ดำเนินชีวิต ด้วยความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตด้วยสตินะคะ คนมีประเด็นค่ะอันนี้ก็มีประเด็นก็ในเรื่องของ อ่ะมีชาวส่องมาส่องนะคะ ส่องแล้วก็ยังส่องอยู่เรื่อยๆนะ อืมก็ต้องอยู่ให้ห่างนะคะ ทำให้หงุดหงิดนะไปเจอชาวส่อง มุ่งมั่นไปที่การค้าค่ะงาน Import Export งานทางไกลค่ะลงตัว งานนี้ทำมายาวนานได้ฉลองความสำเร็จ ก็ทำให้ชีวิตได้ พบความสะดวกสบายนะคะไปพบ กับการเงินที่มีเก็บออมแล้วนะมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ คนมีประเด็นนะก็ไปพบกับคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ คนนี้ก็มาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะเป็นคนรัก อิสระนะคะอย่าได้แคร์นะก็ไม่ต้องไป ยุ่งเกี่ยวกันนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองนะก็ ไม่ต้องไปทะเลาะ กันทางสายลมนะคะอันนี้คือเรื่องราวของ ออนไลน์นะชาวส่องมีปัญหา กับคนทางไกลค่ะนะไกลกันแล้วค่ะเหมือนทะเลาะกับตนเองไปเปล่าๆนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองนะคะ มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะทำการงานของตนเองต่อไปค่ะงานออนไลน์งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ดีค่ะ งานศิลปะนะเกี่ยวข้องกับ เครื่องสำอางนะก็สำเร็จนะคะ คนมีประเด็นนี่ก็ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ คนมีประเด็นนะคะรักอิสระก็ได้ทำงานอิสระนะคะรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้ ชอบแต่งตัวนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะใช้จับจ่ายฟุ่มเฟือยได้ก็ได้รับผิดชอบชีวิตตนเองได้มีการเงินมั่นคงดูอีกฝ่ายค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะเป็นคนเก่งค่ะ ร่างกายแข็งแรงคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ รู้จักตัวตนของตนเองนะ ก็ได้สิ่งที่ปรารถนานะคราวนี้ก็มีคู่แล้วนะคะ มีเพื่อนมีคนรัก ได้ลาภจากคนรักแล้วค่ะ รักนี้ก็คุ้นเคย มีรักเข้ามาให้เลือกก็เลือกคนที่คุ้นเคยนะคะ ก็สบายแล้วค่ะ ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนได้ พักผ่อนไปในตัวนะคะ ชีวิตลงตัวแล้วกับความรัก และ ความสะดวกสบายก็ได้ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีธุรกิจ มีธุรกิจเป็นของตนเองค่ะ คนหล่อคนสวยนะคะ เพื่อนทางไกลค่ะ เพื่อนเก่า มีคู่ไปแล้วค่ะ เป็นผู้ได้รับชัยชนะกับการค้านะ ต่างถิ่นต่างแดนไกลค่ะ มีคนรักไปแล้วนะคะ อีกฝ่ายหนึ่ง ให้คำแนะนำกับคนมีประเด็นค่ะ อ่าชีวิตมาเพื่อเรียนรู้ให้หลุดพ้นนะ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นนะ เช่งค่ะ ชีวิตมาเป็นเรื่องชั่วคราวไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปค่ะ คนมีประเด็นนะ พบเพื่อนก็เป็นเพื่อนรัก คนรัก อุปสรรคปัญหา นี่ก็คืออ่ะต่างฝ่ายนี่ก็มีคู่แล้วนะคะ คนมีประเด็นนี่ก็ ชีวิตอิสระก็ได้ทำงานอิสระนะ พบคู่ก็มีคนมาส่อง แต่ตนเองก็มีคู่แล้วนะ คู่นี้ก็ได้แต่งงาน อุ้มท้องตั้งครรภ์นะผ่าคลอดไปแล้ว ความลับความลับบางครั้งก็เก็บเอาไว้ให้ลี้ลับเร้นลับไว้นะคะ นะแม้จะ รักกันและกันนะเป็นความรักเผื่อเลือกต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปมีชีวิต อ่านี่ก็ไปเริ่มต้นใหม่ มีบุตรแต่งงานอุ้มท้องตั้งครรภ์แล้ว พร้อมกับการมีสัตว์เลี้ยงแสนรักได้ลาภแล้วค่ะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว นะก็ได้พบกับ รุ่นพี่รุ่นพ่อนะมาให้การอุปถัมภ์ค่ะ ได้แต่งงานกันตามประเพณีนะนะผู้ใหญ่ค่ะ คนทางไกลนะได้แต่งงานสมรักสมรสก็มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนเป็นกองเชียร์ ได้แต่งงานกันตามประเพณี นะก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีบุตรหลานบริวารงานนี้ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง งานที่ทำให้สวยให้หล่อนะบริหารจัดการเองเลยชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะเช่งค่ะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตนเองนี่ก็ได้ลาภ ลาภจากการได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่มีอะไรอยู่ มั่นคงแน่นอนชีวิตเปลี่ยนไปใหม่ก็ได้แต่งงานคู่ของตนเองนั้นก็เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ การงานก็ได้ทำการงานทั้งงานออนไลน์นะคะ งานส่งออกแล้วก็เป็นงาน ที่ได้สืบทอดวิชาโบราณมานะคะการเดินทางไปรับ งานเก่าแก่โบราณมาทำการค้าเพื่อให้เลือดลมดีนะคะสวยหล่อ ได้ ทำการงานเกี่ยวกับการนารีอุปถัมภ์ดีค่ะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งก็ได้แต่งงานมีบุตรร่วมกันแล้วค่ะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จาก รุ่นพ่อพี่เพื่อนการงานนี้ก็ได้ทำงานประจำงานรูทีนค่ะเป็นวิทยากรนะคะ วิทยากรสมัยใหม่ค่ะนักโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ การเจริญก้าวหน้านี้ก็ได้รับ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้เจริญรุ่งเรืองกับการงานและ การดำเนินชีวิตอยู่ในระเบียบวินัย ก็มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนเป็นกองเชียร์ค่ะได้คู่เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ Creativity ค่ะ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้ายังไม่เคยวาดรูปร้องรำทำเพลงก็ ลองไปเรียนรู้ใหม่ๆเพื่อสร้างสรรค์ผลงานนะคะเป็นประสบการณ์ต่อไปค่ะ กายแดนมีแสงสว่างนำทางนะคะมีความหวังมีกำลังใจแล้วค่ะ แล้วก็ นำทางญาติมิตรต่อไปค่ะ Compassion ปรองดองมีเมตตาที่ตนเองสงสารที่ตนเองก่อนแล้วก็จะล้นออกมาสงสารญาติมิตรด้วยความรักและเมตตาแบ่งปันออกไปค่ะ